มี CHR เข้าใหม่นะครับมาให้ชมสำหรับวันนี้นะครับมาพร้อมกับสีขาวตัว หนึ่งจุดแปด ตัวมิดเป็นตัวรองท็อปนะครับเลขไมล์นะครับอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้น สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับใครกำลังหา Toyota CHR ไปใช้งานนะครับคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนมาพร้อมกับสีขาวสภาพโครงสร้างบอดี้เดิมต่างๆนะครับใครสนใจนะห้ามพลาดคลิปนี้เลยเดี๋ยวไปลงไปชมคลิปเต็มกันได้เลยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่องโอรวมรถครอบครัวมือสองมินบุรีนะครับวันนี้อยู่กับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้พามาชมสำหรับ Toyota CHR นะครับตัวรองท็อป หนึ่งจุดแปด มิตรนะครับปี สิบแปด คันนี้ใช้งานมา หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับผมคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะครับใครกำลังหา CHR สีขาวไปใช้งานนะตัวนี้พามาชมนะครับผมบอกเลยว่ามีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะตอนนี้และ CHR ในสต็อกมีไม่เยอะนะครับตอนนี้มีมาให้ชมแล้วนะ นี่ผมให้ชมก่อนเลยรอบคันนะครับทะเบียน เก้าเจ็ดหกหนึ่ง คันนี้ยังว่างอยู่นะถ้าใครชมแล้วนะถูกใจนะครับมีนะติดต่อส่วนตัวหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวพาชมนะวันนี้ทุกซอกทุกมุมคำนวณเรทผ่อนต่างๆในคลิปนี้ได้เลยแล้วก็ดอกเบี้ยต่างๆนะครับผมเดี๋ยวพาชมกันเลยนะอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับโฉมหน้าด้านหน้านะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมโปรเจคเตอร์หลอดแก้วนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟ daylight มีมาให้ครบด้านล่างมีตัดหมอกมานะครับมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะสำหรับตัวนี้ ที่แก้มด้านข้างเซ็นเซอร์มีมาครบนะครับตรงนี้ทำการนะทำความสะอาดเก็บงานต่างๆมาให้ครบแล้วนะ ตรงนี้สภาพโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมมาแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะ นี่ กระจังด้านหน้าสวยๆนะครับผมโลโก้เป็นโครเมียมเหลี่ยมคมนะสัน ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมเลยสำหรับตัวนี้นะขอบไฟหน้าต่างๆโคมไฟหน้าเดิมๆนะครับ อ่าทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็สเกิร์ตของเดิมนะสำหรับด้านล่างนะครับนี่ โครงร่างเดิมเลยนะแล้วก็ด้านล่างนะครับตัวนี้ได้แม็ก แม็กเดิมๆนะของตัวนี้นะครับเป็นแม็กตัวขอบสิบหกแล้วเรียบร้อยนะถ้าสำหรับยางตัวนี้นะครับได้เป็นยางปียี่สิบห้าแล้วนะครับ นี่ยางใหม่ๆปียี่สิบห้าเลยนะ สภาพสวยนะยางใหม่เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ ล้อแม็กไม่มีการเบียดฟุตบาทใดๆนะครับผม โครงสร้างเดิมภายในซุ้มล้อตัวน็อตซุ้มล้อต่างๆก็เดิมเช่นกันนะครับไม่เคยมีไข นะนี่ตัวโช้คต่างๆรอยแต้มสียังอยู่ครบเลยนะครับ สภาพสวยเลยนะถ้าใครหาสีขาวอยู่อย่ารอช้านะครับผมแล้วก็กระจกด้านหน้าเดิมนะครับของ Toyota ทั้งหมดนะด้านข้างเดิมนะทั้งสี่บานนะครับ โครงสร้างเดิมนะสำหรับตัวนี้ ของเดิมแท้ Toyota เลยนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านในนะเสา บี ตัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ นี่สวยงามนะครับแล้วก็นี่ตัวนี้ผลิตช่วงเดือนพฤศจิกนะครับผมพฤศจิกายนปีสิบแปดนะครับ แผ่นเพจเดิมๆแบบนี้เลยนะจาก Toyota Motor นะครับแล้วก็กระดูกงูนะครับผมแล้วก็นี่ในส่วน นี่เม็ดอาร์คนะครับผม ขอบประตูนะโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย ตัวนี้รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกลับสีก็ไม่นะเล่มไม่มีเสื่อม ไม่มีหายไม่มีสูญหายต่างๆนะครับไม่มีตัดต่อเลยนะ นี่ สภาพแผงประตูต่างๆเดิมๆนะครับ สีเดิมเม็ดอาร์คเดิมนี่พี่ดูเลยเป็นเม็ดเม็ดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวยางนะแผงประตูนี่ สวยงามนะพี่นะลวดลายต่างๆมีความพรีเมียมนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอ้โห ใครหาอยู่รีบเลยนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้หาได้ไม่ไม่ง่ายเลยนะ ตัวนี้ระบบล็อกเด็กมีมาให้นะครับปุ่มล็อกเด็กตรงนี้นะที่ประตูด้านหลังทั้งสองฝั่งมีมาให้ครบตัวนี้ใช้งานนะครับผมเบนซินนะน้ำมันเบนซินนะครับผม เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า จัดเต็มเลยตัวนี้เติมได้แน่นอนนะครับส่วนด้านหลังนะ ไฟท้ายเดิมๆโลโก้ CHR เดิมๆแบบนี้นะครับตัวนี้ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับชุดด้านหลังตัวนี้นะ มีกล้องถอยนะครับผมมีมาให้ครบนี่ กล้องถอยมีมาให้โลโก้ต่างๆเดิมกระจกเดิมนะครับสปอยเลอร์ด้านบนนะแล้วก็ครีบฉลามด้านบนมีมาให้ครบนะครับผมสภาพโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะพี่ นี่แล้วก็อ่ะให้ดูฝาท้ายกันเลยนะครับโครงสร้างฝาท้ายอ่ะเริ่มกันที่ เม็ดอาร์คนะครับผมรางน้ำตรงนี้เม็ดอาร์คเดิม สภาพโครงสร้างเดิมทั้งหมดตัวน็อตต่างๆเดิมนะครับแล้วก็ตัวน็อตด้านในฝาท้ายไม่เคยมีถอดไม่เคยมีแกะนะครับ นี่เดิมทั้งหมดนะรางน้ำต่างๆไล่มาเดิมทั้งหมดนะครับ นี่โครงสร้างสวยนะฝาท้ายด้านบน สีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไร้ที่ติเลยพี่นะขึ้นชื่อว่าไร้ที่ติเลยนะครับสำหรับ CHR คันนี้ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับมีแม่แรงนะตัวปั๊มลมนิรภัยมีมาให้นะครับ นี่ใช้งานได้นะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็หลุมด้านล่างนะครับ มีมาให้ครบเลยนะโอ้โหสภาพดีมากพี่คันนี้เก็บงานนะทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจอยากมาดูรถตัวจริงก็เรียนเชิญได้เลยที่เพชรยนต์รถมือสองสาขานะครับผมสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะ นี่เลยนะครับผมอยู่ระหว่างทาง อ่ะพี่มาเส้นสุวินทวงศ์นะครับทางออกไปบางน้ำเปรี้ยวไปแปดริ้วนะ ออกไปทางนั้นปุ๊บพอพี่ สังเกตเห็น Honda สาขาสุวินทวงศ์นะครับ ยูเทิร์นกลับมานะยูเทิร์นกลับมาแล้วหรือว่าสังเกตขวามือนะครับจะมีอีซูซุนะอยู่ทางขวามือพี่ยูเทิร์นกลับมาจะเจอเพชรยนต์จะอยู่ที่ซอยเลขคู่นะผมซอยสี่สิบหกนั่นเองนะครับอ่ะ นะเดี๋ยวมาดูต่อสำหรับตัวโครงสร้างตัวรถนะครับผม body เดิมๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะครับ สำหรับแผงประตูตัวนี้นะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกต่างๆปรับไฟฟ้าทั้งหมด center lock มีมาให้นะครับแล้วก็ตัวน็อตต่างๆเดิมนะนี่ โครงสร้างน็อตเสาบีต่างๆไม่เคยมีไขไม่เคยมีแกะนะครับผมแล้วก็ กระดูกงูต่างๆนะเม็ดอาร์คเม็ดสปอตต่างๆเดิมทั้งหมด อ่านี่ สวยงามพี่คันนี้สวยจริงๆนะครับผมถ้าใครกำลังหาอยู่นะ รีบเลยนะครับ รีบเลยจริงๆมีแค่คันเดียวเท่านั้นถ้าสำหรับตัวน้ำมันล้วนแบบนี้นะครับอ่ะขออนุญาตเก็บ ตรงนี้นิดนึงโอเคไป สำหรับด้านในนะครับผมตัวนี้นะฟังก์ชันด้านในระบบปรับไฟสูงต่างๆอัตโนมัติมีมาให้ปุ่มเปิดฝาถังเปิดฝากระโปรงด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวเปิดไว้เลย นะครับส่วนด้านหน้านี้อ่ะแป้นแป้นเบรกแป้นคันเร่งต่างๆเดิมๆนะครับผมสำหรับตัวนี้มีการดูดฝุ่นมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ปุ่ม Engine Start มีมาให้ครบนะครับอ่าหน้าปัดเลื่อนไมล์ตัวนี้ไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะไมล์แท้ๆนะครับพวงมาลัยตัวนี้ได้เป็น multifunction นะตัวนี้พวงมาลัยนะผมผมได้ลอง test นะได้ลองขับอยู่แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งเลยที่นะครับที่ ขับขี่ได้ดีแล้วก็นะครับผมพวงมาลัยคือเบามากนะครับอ่ะแล้วก็ จอกลางตัวนี้นะครับเป็นจอระบบทัชสกรีนนะเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะครับผม Android Auto ต่างๆได้หมดมีกล้องถอยให้ครบแอร์ปรับเป็นออโต้นะครับผมสำหรับตัวนี้เกียร์ออโต้นะ แล้วก็เบรกโฮต่างๆเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบนะครับแล้วก็ ในส่วนเบาะตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม นี่ดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังสีดำปรับแบบ manual นะแล้วก็ในส่วนของข้างหลังนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะ สภาพโครงสร้างสวยนะครับผมสำหรับตัวนี้อ่ะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทใครกำลังหาอยู่นะครับรีบติดต่อได้เลยนะเบอร์โทรด้านล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลย มาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าซึ่งน่าจะเป็นเครื่องเดียวกับตัว Altis หนึ่งจุดแปด นะเครื่องทนแน่นอนพี่เครื่องอึดถึกทนแน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวน็อตต่างๆโครงสร้างต่างๆท่อแอร์ต่างๆเดิมๆนะครับ นี่ไดสตาร์ทด้านล่างนะครับผมเดิมๆนะตัวลูกรอกต่างๆไม่มีหลุดไม่มีนะเสื่อมนะครับผมแล้วก็รอย คิว ซี ต่างๆอยู่ครบเลยนะตัวน็อตด้านใน นี่ สวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยการ ปรับเปลี่ยนอะไรมาเลยนะ ตัวนี้โครงสร้างสภาพเดิมๆนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะ นี่เพิ่งเปลี่ยนมานะประมาณปีหนึ่งได้นะครับแต่ตัวนี้ก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับค่าแบตเราเช็คให้นะไม่ต้องกลัวเลยนะครับถ้าค่าแบตต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มาดูโครงสร้างกันต่อนะโครงสร้างนะครับผมเบ้าโช้คเม็ดอาร์คเดิมนะครับตัวน็อตยึดแก้มด้านในนะครับน็อตยึดแก้มด้านในเดิมฝากระโปรงด้านบนเดิม นี่ ไม่มีร่องรอยขยับนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะไล่มานะครับอ่ะส่วนคานด้านในนะตัวนี้คานด้านในเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับตัวนี้ไม่ได้ชนเข้าตรงโครงสร้างด้านในนะครับ คานด้านหน้าเดิมๆนะครับนี่ สวยงามเลยนะ ไทยโคยโตะนะผมโลโก้มีมาให้ครบนะครับแล้วก็คานด้านในตัวนี้โครงสร้างเดิมนะครับ อ่ะตัวน็อตเม็ดอาร์คนะทางด้านนี้นะครับอ่าเดิมทั้งหมดนะพี่อ่าแล้วก็ขออนุญาต ตัวน็อตด้านในยึดแก้มนะครับน็อตฝากระโปรงด้านบนเดิมซีลกาวตะเข็บด้านข้างเดิมๆแบบนี้นะครับแผ่นกันความร้อนตัวนี้มีมาให้แล้วก็นี่ โตโยต้านะครับมีมาให้ครบเลยนะครับนี่ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับ สภาพดีตามอกอยู่ครบนะสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวน็อตตรงนี้นะครับเป็นส่วนสุดท้ายนะครบเลยนะครับอ่ะสำหรับตัวนี้เป็น Toyota นะครับ CHR นะย้ำอีกทีนะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด มิตรตัวรองท็อปนะครับปี สิบแปด คันนี้ใช้งานมานะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้น เลขไมล์นะผมแนะนำไม่ต้องไปดูเลยพี่ให้ดูโครงสร้างนะครับผมว่ามันมาเดิมๆแบบไหนนะครับแค่ไม่ชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำอะไรมาก็รับประกันโดยส่วนของเครื่องตัวนี้นะครับบอกเลยว่าอึดแน่นอนนะ หนึ่งจุดแปด แต่กำลังเครื่องต่างๆใช้งานเดินทางต่างจังหวัดตอบโจทย์แน่นอนแล้วนะครับส่วนตัวของรุ่นนี้ช่วงล่างดีมากๆพี่ไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไปแก้อะไรเพิ่มเติมแล้ว สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้สุดคุ้มแล้วนะครับถ้าใครสนใจอยากผ่อนอยากจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพัน เท่านั้นนะครับใครสนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาผมได้เลยตอนนี้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ หรือแคปหน้าจอแอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับว่าสนใจคันนี้ต้องทำยังไงบ้างนะครับ จัดได้เลยนะครับทักมาผมโทรมาผมได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าสนใจมาดูรถก็ บอกผมได้เลยเดี๋ยวผมพามาชมที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับมาได้เลยทุกทุกวันเปิดบริการทุกวัน เก้าโมงถึง หกโมงเย็นเท่านั้นถ้าใครสนใจมาได้เลยนะครับวันนี้ก่อนจากลาการฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอรวมรถครอบครัว มือสองมีนบุรีนะครับแล้วก็ช่อง TikTok ของผมนะครับโอเพชรยนต์หรือว่าโอรวมมือสองนั่นเองนะครับวันนี้ขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ